สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริพร พรหมสุวรรณค่ะ ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการนะคะ ตอนนี้ก็ปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาคำ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นค่ะ ค่ะ ได้รับหน้าที่นะคะ เป็นนจพดูแลคนพิการอยู่หนึ่งท่านนะคะ ค่ะ ในรพสตของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่ หก ท่านนะคะ แล้วก็มีตัวคนพิการอีกหนึ่งคน
คนพิการชื่อนายสุรเกียรติ กดแก้ว พิการทางด้านการเคลื่อนไหว บริษัทที่จ้างงาน บริษัท แฟลชเอ็กเพรส จำกัด งานที่ได้รับมอบหมายงานหลักคือการบันทึกข้อมูลต่างๆที่ รพ.สต.มอบหมายให้ เช่น การบันทึกคัดกรองเบาหวานความดัน การบันทึกคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ การตรวจพัฒนาการเด็ก การฉีดวัคซีนต่างๆค่ะ ส่วนงานอื่นๆที่นอกเหนือจากการบันทึกข้อมูลก็จะเป็นการพันสำลี นับยา การตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ การออกเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง และผู้ป่วยติดเตียง ร่วมกับการเยี่ยมบ้านให้กำลังใจผู้พิการด้วยกันค่ะ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์บริการคนพิการ
ในส่วนของการพัฒนาทักษะต่างๆของคนพิการในการทำงานนะคะ เราก็จะมีการทดสอบหรือ อ่า ลองให้ อ่า คนพิการได้ทำงานที่ไม่เคยทำนะคะ เช่น การบันทึกข้อมูลที่มีความละเอียดมากขึ้น แล้วก็การเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชน เช่น อ่า เป็นส่วนหนึ่งในการ อ่า ถ่ายทอดความรู้ ในการเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้กับชุมชนนะคะ อ่า สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็ทำให้คนพิการเนี่ยกล้าแสดงออกมากขึ้น แล้วก็ เอ่อ มี อ่า ความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ ในด้านความคุ้ม คุ้มค่าและการแบ่งปันของคนพิการนะคะ ด้านผลงานความคุ้มค่าจากการปฏิบัติงานของคนพิการก็ในส่วนของหน่วยงานนะคะ คือคนพิการมีส่วนช่วยให้ อ่า หน่วยงานของเรานะคะ ผ่านตัวชี้วัดต่างๆ ซึ่ง อ่า คนพิการก็เป็นคนที่บันทึกข้อมูลให้ รพสตทำให้ เอ่อ งานของเรานะคะ ผ่านตัวชี้วัดต่างๆ ได้ด้วยดีค่ะ ซึ่งถือว่าคนพิการของเราเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้นะคะ ค่ะในส่วนของชุมชนนะคะ ความคุ้มค่าในชุมชนนะคะ คือเขาเป็นผู้ อ่า สร้างขวัญและกำลังใจหรือเป็นแรงบันดาลใจให้คนพิการด้วยกันนะคะ ซึ่งทำให้เกิด อ่า การสร้างกลุ่มรายได้ของคนพิการในชุมชน ซึ่งจะเป็นการลดภาระให้ครอบครัวของคนพิการเองนะคะ ค่ะ และแล้วก็คนพิการยังรู้จักการแบ่งปันช่วยเหลือคนพิการด้วยกัน เช่น การบริจาคอาหาร การบริจาคของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ในส่วนของการสนับสนุนโมเดลวันละสิบบาทนะคะ อ่า ทาง อ่า หน่วยงานก็ยินดีสนับสนุนให้คนพิการ อ่า สนับสนุนโมเดลวันละสิบบาทนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ คนพิการก็ อ่า โอนไปแล้วหกร้อยบาทนะคะ ที่เหลือ สามพัน บาทก็จะทยอยส่งไปทีหลังค่ะ ในส่วนของการเข้าร่วมโครงการเจ็ดสิบวันนะคะ การเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เข้าร่วมโครงการนะคะ คนพิการก็ มีความสม่ำเสมอในการออกกำลังกายมากขึ้น เช่น การยืดเหยียด แล้วก็การออกกำลังกายแขนตอนเช้านะคะ โดยใช้ดัมเบลเป็น ตัว กระตุ้นกล้ามเนื้อ โดยเขาจะออกกำลังกายทุกเช้าวันละ สามสิบ นาทีค่ะ ในส่วนของ เรื่องของการกินก็มีการปรับเปลี่ยนเช่น การเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ซึ่ง จะงด อาหารพวกทอด หรือว่าเป็นอาหารสุกๆดิบๆนะคะ ค่ะในส่วนเงินเก็บของคนพิการนะคะ คนพิการก็ จะมีการแบ่งเก็บจากรายได้ เงินเดือนนะคะ ก็จะเก็บเดือนละ หนึ่งพัน ใส่บัญชีเงินเก็บนะคะ แล้วก็ มีการ เข้าร่วม กลุ่มออมทรัพย์คนพิการอำเภออุบลรัตน์ค่ะ ซึ่งจะออมเดือนละ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ มีอาชีพเสริมคือ การ ทำ รายรับรายจ่ายทำบัญชีให้กับศูนย์คนพิการ ของตำบลนาคำนะคะ ซึ่งรายได้ส่วนนี้ก็จะได้เดือนละ ห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ บริษัทแฟลชเอ็กเพรส จำกัดนะคะ ที่ให้การสนับสนุนจ้างงานคนพิการของเราในครั้งนี้นะคะ ซึ่งในการจ้างงานครั้งนี้นะคะ ก็เป็นประโยชน์ให้กับหน่วยงานของเรา แล้วก็ประโยชน์ให้กับคนพิการของเรานะคะ ซึ่งคนพิการก็จะได้มีรายได้ไปจุนเจือครอบครัว ไปใช้จ่ายส่วนตัว แล้วก็ มีเงินเก็บ ใช้ในยามจำเป็นนะคะ แล้วก็คนพิการก็จะมีความภูมิใจในตนเองที่สามารถทำงาน แล้วก็มีเงินเก็บให้ ครอบครัว แล้วก็ตนเองได้ค่ะ ค่ะ ครั้งนี้ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมสุภเกียรติกับแก้วนะครับ ทำงานที่รพสตนาคำมาแล้ว สี่ปีนะครับ ปีนี้ก็เข้าปีที่ห้า พิการ ทางการเคลื่อนไหวนะครับ นั่งรถเข็นวีลแชร์ ตำแหน่งที่ทำคือพนักงานบันทึกข้อมูลนะครับ งาน ที่ทำ ข้อมูลต่างๆก็ได้จากเจ้าหน้าที่แต่ละท่านมอบหมายให้ทำนะครับ อาทิเช่น งานคัดกรองความเสี่ยงเบาหวานความดัน งานคัดกรองความเสี่ยงมะเร็งเต้านมปากมดลูกมะเร็งลำไส้ใหญ่ แล้วก็สารเคมีตกค้างในผลิตภัณฑ์ แล้วก็มีงานตรวจพัฒนาการเด็ก อายุศูนย์ถึงเจ็ดสิบสองเดือน แล้วก็โภชนาการเด็ก สูงวัยศูนย์ถึงเจ็ดสิบสองเดือน และงานล่าสุดเป็นงาน บันทึกผลการฉีดวัคซีนของ ประชากรในพื้นที่ของ รพสตนาคำนะครับเข็มหนึ่ง สอง สาม ซึ่งข้อมูลทั้งหมดจะ บันทึกลงในโปรแกรม เจ เอช ซี ไอ เอส นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรม ทำงานของรพสต ส่วนอีกงานหนึ่งเป็นงาน ลงทะเบียนของ ผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ ที่รับยาที่บ้าน ในส่วนรับผิดชอบของรพสตนาคำ งานนี้ก็จะคีย์ใน เว็บไซต์นะครับหรือเว็บของกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็มีงานพับก๊อตพันสำลี แพ็กยาใส่ซอง แล้วก็มีเยี่ยมบ้านกับเจ้าหน้าที่รพสต เพื่อให้กำลังใจ ผู้พิการผู้สูงอายุและผู้ป่วยเรื้อรังนะครับ งานที่ประทับใจ ช่วงมาทำงานนะครับ คืองานศูนย์บริการคนพิการเทศบาล ตำบลนาคำนะครับ ซึ่งแต่ก่อนศูนย์บริการคนพิการนาคำจะไม่มีนะครับ เมื่อผมออกมาทำงานก็ มาเป็นแกนนำของ คนพิการครับร่วมจัดตั้งศูนย์บริการนี้ขึ้นมานะครับ ก็เปิดดำเนินการเมื่อ ปีหกสองที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นประโยชน์กับคนพิการในพื้นที่อย่างมากครับ ส่วนเรื่องที่ภูมิใจอีกอย่างก็คือ มีทีมละครของ ละครออนไลน์นะครับเป็นละคร สร้างสรรค์สังคม ได้นำประวัติชีวิตส่วนหนึ่ง ไปทำละคร ออนไลน์นะครับ ก็เพิ่งถ่ายทำเสร็จเมื่อ เดือนที่แล้วนะครับก็คงจะ on air วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ก็ฝากติดตามด้วยใน เพจของ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ในเพจที่ชื่อว่า ทิติกาละครออนไลน์นะครับ ส่วนมิติของการออมนะครับ เงินเดือนทุกเดือนก็จะให้แม่ ห้าพัน บาทนะครับ เงินร้อยบาทก็จะ ฝากใน กลุ่มออมทรัพย์ของคนพิการ ประจำอำเภอนะครับ ผมเป็นกรรมการกลุ่มออมทรัพย์นะครับทุกสิ้นเดือนก็จะนำ เงินออมของสมาชิก ที่ เป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์ ไปฝากที่ศูนย์ประจำอำเภอนะครับ สวัสดิการที่ผู้พิการจะได้รับก็คือ จะได้ค่านอนโรงพยาบาล คืนละหนึ่งร้อยบาทครับ ปีหนึ่งได้ห้าคืนนะครับ ก็ประมาณห้าร้อยบาท แล้วก็สำหรับผู้พิการที่เสียชีวิต ก็จะได้ เงินฌาปนกิจศพละ หนึ่งหมื่น บาท พร้อมกับเงินที่ออมไปนะครับ แล้วก็จะมีออมในสมุดบัญชีอีกเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เพื่อไว้ใช้จ่ายยามฉุกเฉินแล้วก็ ไว้ใช้จ่ายส่วนตัวครับ โมเดลวันละสิบบาทนะครับ ก็เพิ่งโอนไปหกร้อยบาทครับ ก็คงจะทยอยโอนไปเรื่อย ส่วนอาชีพเสริมนะครับ ก็ ตอนนี้ผมทำบัญชีให้ศูนย์พัฒนาเกษตรศรีคนพิการนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มคนพิการที่ ได้รับมาตราสามสิบห้าจากบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะ ได้ค่าตอบแทนมาห้าร้อยบาทนะครับ ก็เป็นรายได้มาอีกทางหนึ่งนะครับ ส่วนมิติของ เรื่องสุขภาพนะครับ ผมพิการระดับสูงนะครับระดับระดับยอดอก จากใต้ราวนมไปมีความรู้สึกนะครับ โครงการ เจ็ดสิบ วันมาจากมหัศจรรย์สรร ก็เข้าร่วมทุกซีซั่นนะครับ เพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรง พร้อมกับการทำงานให้ ได้นานที่สุด เป็นประโยชน์ต่อสังคมให้ได้มากที่สุดนะครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณบริษัท แฟลชเอ็กเพรสจำกัดนะครับ ที่ให้โอกาสได้ทำงาน ผมก็จะทำงานให้เต็มความสามารถเท่าที่สามารถจะทำได้ครับ ก็ขอขอบคุณบริษัทแฟลชเอ็กเพรสจำกัดอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ